ที่แถลงข่าววันนี้ ที่แถลงข่าววันนี้ ตาม
โอกาสใหม่ เราจะมองอะไรต่อไปข้างหน้า เราต้องบอกว่า สังคมนะครับองค์ประกอบใหม่แล้วก็ เมืองไทยแล้วเราก็ไปไล่เรียงดู
ต่างชาติแล้วก็ผู้ที่สนใจชาติที่ได้
ความเหนียวแน่นหมายถึงว่าเวลาเรา
ใช่
แล้วเวลาเก็บงานเรา present ตัวเองได้ เราได้
เราช่วย
เรา
ก็จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยหนิงไปช่วย
มาแล้วก็
ก็บอกว่างานผมเป็นน้อง นอก
ค่ะแล้วงานถ่ายแฟชั่นเนี่ย
แฟชั่นจะ เมื่อไหร่ที่มีคำว่าแฟชั่นปุ๊บจะมีคำว่าเชยเข้ามาเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อการสร้างสิ่งเราที่มันอะไรอ่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เรายังสนุกยังเร้าใจยังสนุกยังตื่นเต้นที่จะทำนั่นคือแฟชั่นละแต่เมื่อไหร่ที่มัน เบื่อเห็นงานตัวเองก็เบื่อนั่งมองไปดำรงชีวิตก็เบื่อเห็นงานตัวเองก็เบื่อ
เหมือนเดิม
เดิม
ที่แถลงข่าววันนี้ อยากให้ สื่อมวลชนที่ ผมว่าอุ่นหนาฝาคั่งตลอดเวลาที่เราจัดมาปีนี้ปีที่7นะครับแล้วก็ partner ที่เราทำงานร่วมกับ เวิร์กช็อปต่างๆก็รวมถึงสปอนเซอร์ที่ช่วยทำให้เรามีชีวิตชีวา ได้มากขึ้นได้กว้างมากขึ้นนะครับ ผมว่าตลอดระยะเวลา7 ปีที่ผ่านมา ถ้าคนที่ติดตามก็คงจะเห็นว่าแต่ละปีก็ มีความก้าวหน้าขึ้นมา ทีละนิดทีละนิดนะเราก็ไม่ได้ก้าวกระโดดไปได้รุนแรงเลย แต่ว่า
พูดถึงโอกาสใหม่ๆที่เกิดจากการ ออกแบบนะครับ ปีนี้เรากลับเข้ามาหาจุดเริ่มต้นของ ความคิดใหม่นะครับจุดเริ่มต้น ที่คนนะครับเพราะว่าเรามองว่าสิ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรต่อไปข้างหน้าเนี่ยไอ้คำว่าทำอะไรดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามักจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ แล้วก็เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดด้วย นะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาบอกนะว่าเอ๊ะมันจะทำยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้างเนี่ยตอบไอ้คำตอบว่าทำอะไรดีเนี่ยได้นะครับ ปีนี้ธีมจึงไปในทางนั้น ในการที่เรา พยายามที่จะตอบคำถามว่าทำอะไรดี โดยกลับเข้าไปสู่จุดเริ่มต้นคือการศึกษามนุษย์ การเข้าใจคน การเข้าใจความต้องการของสังคมของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็หาโอกาสใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นมาจากสิ่งเหล่านั้น และสร้างเกิดเป็นธุรกิจนี้ให้ได้ ธีมปีนี้จึงมาจากคำว่า unmet need การค้นหา unmet need นี่ให้เจอหรือการชื่อต้นของธีมว่า meet the unmet นะครับได้เป็นที่มาของตัวธีม จากนั้นเราก็ไปไล่เรียงหา speaker ที่เป็นนักคิดจริง ๆ ที่เขาเชี่ยวชาญในการค้นหาความต้องการของมนุษย์ เขา เชี่ยวชาญ
ไม่ถามว่าไม่ใช่ ใครเริ่มก่อนดีฮะ
อยากให้ทั้งสองท่านนะคะได้เล่าถึง session Creative Space นะคะที่จะเปิดโอกาสเพื่อร่วมธุรกิจเข้าเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ต้องขอเชิญคุณพันศิริก่อนนะคะ
ก็โปรเจกต์ของติ๋มเนี่ยจริงๆแล้วในฐานะที่ติ๋มเป็นช่างภาพแฟชั่นนะฮะแล้วก็ อยากจะช่วยน้องๆที่ อยากที่จะเป็นช่างภาพแฟชั่นโดยการไปช่วยรีวิว portfolio ให้โดยที่เราจริงๆแล้วสืบเนื่องมาจากที่ติ๋ม ก็ทำงานมา นานในระยะหนึ่งแล้วก็เห็นงานน้องๆเข้ามาปรึกษากันบ่อยว่าแบบอะไรอะงานใช้ได้หรือยังครับพี่นู่นนี่นั่นโน่นเป็นยังไงอะไรยังไงยังขาดยังเหลืออะไรมีอะไรยังไงกับงานของตัวเขา ซึ่งทีนี้เนี่ยติ๋มก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวเราจะช่วยให้น้องมี the unmet หรือว่าได้พบเจออะไรบางอย่างที่ เป็นประโยชน์และ น่าค้นหาเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากให้น้องเนี่ยกลับเข้ามาค้นหาความเป็นตัวตนแล้วก็ เหมือนเราช่วยแนะแนวทาง หาแรงบันดาลใจหาลายเซ็นหา character ส่วนตัวของแต่ละคนให้แข็งแรงโดยที่ให้มองย้อนกลับมาถึงความเป็นไทยธรรมชาติของความเป็นไทยที่เราคลุกคลีกันอยู่ง่ายๆแค่นั้นเองเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่เวลาที่เรามองแรงบันดาลใจ จากการทำงานเรามักจะมองข้างนอกแต่ทีนี้เราอยากให้มองย้อนกลับมาที่ความเป็นไทยแล้วก็ความเป็นตัวตนให้มากแค่นั้นเอง อันนี้ของ
ค่ะ
อะไรค่ะ
อย่างนี้นะคะ ช่างภาพแล้วก็ผู้ที่สนใจนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ และสำหรับ session ของคุณพันธิพาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ ของ ลิเกไบนารี่นะคะเป็นสตูดิโอทำงานเย็บฉมวกด้วยมือแบบวิธีการดั้งเดิมนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่งานที่เราทำก็คือเป็นงาน กระดาษทีนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ จริงๆแล้วรู้สึกดีมากที่ได้พบปะพูดคุยกับคนอื่นๆที่มีความสนใจใกล้เคียงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้ง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่านักออกแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันได้เป็นการแลกเปลี่ยนจริงๆแล้วก็ที่ตั้งใจจะทำในกิจกรรมก็คือว่าเราคงพูดคุยกันถึง ที่มาที่ไปของ ไอสิ่งที่เราเรียกว่าหนังสือเนี่ยมันมีโอ้โห มันน่าจะเป็นมีเดียแรกๆเลยอะที่มนุษย์เรารู้จักแล้วก็ มันมีเขาเรียกศิลปะของการ สร้างหรือว่าฝีมือมันถือเป็นงานฝีมือชนิดหนึ่งที่มนุษย์เราทำมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะได้มีการพูดคุยกันตรงนี้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริง
แล้วก็ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ในฐานะของผู้ประกอบการนะคะ ก็อยากให้ทั้งสองท่านได้ทิ้งท้ายเชิญชวน ผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่สนใจจะเข้าร่วมนะคะ ว่า มีความโดดเด่นหรือความน่าสนใจยังไง มีความพิเศษยังไง อยากให้ทิ้งท้ายตรงนี้สักนิดนึงค่ะ ขอเชิญคุณพันศิริก่อนค่ะ
จริงๆแล้ว โอกาสที่ดีเนี่ยคือการ ก็เหมือนกับของคุณพี่กับคุณติ๋มก็คือให้ คือการร่วมด้วยช่วยกันแชร์ไอเดียนะคือว่า โปรเจกต์ของติ๋มเนี่ย คือการ critique portfolio นี้เนี่ย มันก็จะ คือติ๋มไม่ได้ critique คนเดียว ผู้ที่เข้าร่วมเวิร์กช็อปก็จะเข้ามาร่วม critique ร่วมกัน แล้วก็จะเห็นจุดอ่อน ข้อดีข้อเด่นข้อด้อยที่จะศึกษาร่วมกันทำงานร่วมกันไปแค่นั้นเองคือมันก็ไม่ใช่ตัวเราที่ไปจัดเขาคนเดียวแต่มันคือการจัดงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซึ่งติ๋มก็รู้สึกว่าอะไรอ่ะถ้าเราอยากจะให้คืออยากให้รู้สึกว่าเหมือนผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือว่าผู้ร่วมประกอบการที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นตัวเราเองว่ามันมีคนมองนะไม่ใช่เราเป็นคนทำอยู่เป็นฝ่ายเดียวมีคน critique มีคนเห็นแล้วก็มีคนมองที่ไม่เหมือนเราแล้วก็มีคนแนะนำเราได้ความคิดเราไม่ใช่ความคิดที่อะไรอ่ะบางทีความคิดเราที่คิดว่าดีแล้วอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดตลอดไปหรอก แค่นั้นเองให้เราเห็นแล้วก็ยอมรับกับความคิดใหม่ๆนะครับขอคุณติ๋ม
ก็ คงคล้ายๆกันเนาะก็รู้สึกว่าการทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะมันต้องมีการ
ค่ะ
แลกเปลี่ยนน่ะเพื่อแลกเปลี่ยนถกเถียงช่วยกันคิดช่วยกันทำมันถึงจะเกิดก่อร่างสร้างตัวหรือว่าบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรกับ คนอื่นที่เรา อุ๊ยบางทีเรานึกไม่ถึง
แล้วในขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงในขณะเดียวกันที่ติ๋มเลือกที่จะทำโปรเจกต์นี้เนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะ ในขณะที่เราก็ทำงานมาในระดับหนึ่งซึ่งก็คิดว่าน่าจะนานแต่ว่าติ๋มก็ยังอยากเห็นงานเด็กๆรุ่นใหม่แล้วก็อยากที่จะในขณะเดียวกันในขณะที่เราเข้าไปให้ความรู้กับเขาเราก็อยากไปเรียนรู้วิธีการคิดของเขากลับมาพัฒนางานของตัวเราเองด้วยก็มันเหมือนเป็นการพัฒนาซึ่งกันและกันแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะก็
นี่นะคะเป็น CEO เย็บสมุดด้วยมือก็ กิจกรรมที่จะได้ทำในโครงการนี้ก็คือให้ทุกคนได้ลงมือทำและปฏิบัติจริงแล้วก็เสน่ห์ของ การทำงานด้วยมือหรือว่างานเย็บสมุดด้วยมือเนี่ยอาจจะเกิดจากว่า แต่ละชิ้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการลงมือทำเองบางทีเราสามารถทำได้เกินข้อจำกัดของระบบอุตสาหกรรมแล้วก็มันอาจจะสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นชิ้นงานอะไรที่น่าสนใจใหม่ๆ
แล้วความเหนียวแน่นหมายถึงว่าเวลาเราไปเปิดพลิกอะไร
ความแข็งแรง
ความแข็งแรง
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย แข็งแรงมากพอสมควรเลยเพราะว่า ด้วยกรรมวิธีที่เราทำเนี่ย
เป็นกรรมวิธีโบราณหรือเปล่า
มันต้องการ ใช่ค่ะวิธีดั้งเดิมแล้วก็เกิดจากการเย็บ กระดาษเข้าด้วยกันแต่ละแผ่นค่ะซึ่งอันเนี้ย ถ้าพูดถึงความแข็งแรงก็จะจริงๆเราเท่ากันเลยกับ การผลิตทางอุตสาหกรรม
อย่างงี้ถ้าเกิดเรา จะออร์เดอร์สมมุติว่าเราจะทำสักหลายๆเล่มมากๆเล่มก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงถ้าจะเป็นผลิตในจำนวนเยอะขนาดนั้นเนี่ยอาจ จะไม
ก็เหมือนกับว่าเป็นลักษณะของ
่สะดวก แต่ว่าถ้าพูดถึงว่า
เล็กๆจำนวนเล็กๆ
ถ้าพูดถึงว่าศิลปะของการเย็บสมุด หลักๆก็คือการที่ทำให้มันคงทนถาวรและอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโจทย์
แล้วเวลาเก็บนานๆเราควรจะเก็บยังไงคะ
การเก็บหนังสือใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วเราควรจะ
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าการเก็บหนังสือเนี่ยบางคนเข้าใจว่าอุ๊ยต้องเก็บไว้ไม่อย่าไปยุ่งกับเขามากอย่าไปจับเขามากแต่จริงๆแล้วเนี่ย
เปิดพลิกได้
เราควรจะเอาเขาออกมาให้ถูกอากาศบ่อยๆหรือว่าเปิดพลิกบ่อยๆเพราะว่าเมื่อบางทีถ้าหนังสือที่เก็บไว้นานๆปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่มีการเปิดการพลิกเลยเนี่ย อากาศไม่ถ่ายเทอาจจะทำให้เกิดความชื้นได้หรือว่าอาจจะทำให้เกิด เชื้อราได้จริงๆแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเรามองเขาว่าเป็น
ต้องเก็บอย่างเดียวมันไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่มันเหมือนกับว่าจริงๆเรา
ต้องเอามาเปิดพลิกบ้าง
ก็เหมือนเราดูแล สิ่งที่เรารักค่ะเราก็ต้องมีการแบบสัมผัสกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้เกิดการทำให้อากาศถ่ายเท
ขอบพระคุณค่ะ
ก็จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เนี่ยติ๋มจะช่วยรีวิว portfolio นะฮะแล้วก็ให้น้องๆที่อยากเป็นช่างภาพแฟชั่นเนี่ยเข้ามา จริงๆแล้วคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยติ๋มมักจะมองเห็นปัญหาว่า เด็กๆก็จะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่างานผมเป็นยังไงบ้างครับพี่ช่วยดูให้หน่อยตอนนี้งานผมมันพัฒนาไปได้ยังไงบ้างเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ย ติ๋มก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดว่าติ๋มได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับทาง CDC ก็คือ อะไรอะรีวิว portfolio งานน้องๆที่สนใจอยากที่จะเป็นช่างภาพซะเลยแล้วก็แนะแนวทางหาแนวท หาความแข็งแรงหา character หาลายเซ็นของแต่ละคนให้ชัดเจนและก็แข็งแรงในการทำงานได้อย่างชัดเจนเท่านั้นเองแต่ว่าติ๋มอยากโฟกัสถึงความเป็นธรรมชาติของความเป็นไทยให้เรามองย้อนกลับขึ้นมาในการคิดค้นหาโปรเจกต์ในการทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะคิดงานหรือจะคิดโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะเปิดหนังสือต่างประเทศหรือว่าเราจะเปิดรายการทีวีที่เราจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนอกข้างนอกทั้งหมดแต่ที่เราอยากให้เรามองย้อนกลับมาถึงความเป็นตัวตนภายในธรรมชาติของความเป็นคนไทยง่ายๆและผสมผสานกับความ
ซึ่ง
character ส่วนตัวของแต่ละคนที่เป็นงานก็จะมี
ส่วนตัว
character ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปมันก็คือการแนะแนวทางการทำงานร่วมกัน
ค่ะแล้วงานถ่ายแฟชั่นเนี่ยมีความแตกต่างกับงานถ่ายภาพทั่วๆไป photographer ทั่วๆไป
จริงๆแล้วคำว่าแฟชั่นสำหรับติ๋มมันแปลว่าการสร้างสิ่งเร้านะฮะมันจะมาควบคู่กันไปกับคำว่าเชยเมื่อไหร่ที่เราถูกไหมฮะแฟชั่นมันจะเมื่อไหร่ที่มีคำว่าแฟชั่นปุ๊บจะมีคำว่าเชยเข้ามาเป็นการ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ เปรียบ
ตัดสิน
นะคะ
ความงามและจัดแล้วว่าเชยไม่เชยเคยเห็นน่าเบื่อหรือยังซึ่งจริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่มันจริงๆแล้วมันก็คือคำว่าแฟชั่นสำหรับศิลป์การทำงานแฟชั่นเนี่ยคือการทำอะไรที่ไม่น่าเบื่อ การสร้างสิ่งเร้าที่มันอะไรอะ เมื่อไหร่ที่เรายังสนุกยังเร้าใจยังสนุกยังตื่นเต้นที่จะทำนั่นคือแฟชั่นแล้วแต่เมื่อไหร่ที่มัน เบื่อเห็นงานตัวเองก็เบื่อทำงานมองไปดำรงชีวิตก็เบื่อเห็นงานตัวเองก็เบื่อ
ซึ่ง เหมือนเดิม
น่าเบื่อแล้วไม่สนุกแล้วก็ไม่ใช่แฟชั่นแล้ว
เดิมๆซึ่งอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องถ่ายเป็นคนหรือว่านางแบ่บอาจจะเป็น
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ใช ใช่
Props หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่า
ใช่ ใช่ถูกต้องที่สุด
เม็ดลูกปัด
ค่ะอะไรอย่างงั้น
เราจะวางมุมไหนให้มันดูไม่น่าเบื่อ
เมื่อไหร่ที่เกิดสิ่งใหม่แล้วเราตื่นเต้นและสนุกนั่นคือแฟชั่น
อ๋อ
เท่านั้นเองไม่จำเป็นไม่ต้องไปเป็นคนหรือต้องเป็นเสื้อผ้าก็ได้แต่มันที่มัน อื้อฮือมันตื่นเต้นและสร้างแรงบันดาลใจและมัน
ไม่ต้องมีอุปกรณ์กล้องที่แบบ
ใหญ่โตมโหฬารอะไร
ไฮโซ
อุปกรณ์โทรศัพท์ที่เราถ่ายๆกันอยู่
อันนี้ก็ได้นะ <chuckles>
ก๊อกแก๊กๆเนี่ยได้แล้วถ้าเกิดคุณรู้จักใช้ visual เท่านั้นเอง
โอเค
นั่นเอง
ขอบคุณมากค่ะคุณติ๋ม
ขอบคุณมากค่ะ